มหาวิทยาลัย มีความภาคภูมิใจมากก็คือ นิสิตนะครับ ทุกคนที่ไป ร่วม แข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่อินชอน นิสิตทั้งหกคนนั้นก็ได้ ทำหน้าที่ อย่างสมภาคภูมินะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนได้ทุ่มเท ความสามารถเต็มที่ในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทย นะครับแล้วก็ได้รับผลสำเร็จ อย่างใหญ่หลวง ได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญ นะครับ ซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันในกีฬาประเภทนี้สองคน เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ได้คนละเหรียญแต่ว่าเรานับเป็นหนึ่งเหรียญเพราะเป็นประเภทกีฬานะครับแล้วก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ ชาวไทยผมเชื่อนะครับทั้งประเทศ ดีใจและก็ภาคภูมิใจมาก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ดีใจเป็นพิเศษก็คือชาวมหาวิทยาลัยบูรพา นะครับที่ลูกศิษย์ของเราได้ทำชื่อเสียง ให้กับมหาวิทยาลัย ยังไงก็ตามนะครับ คณะหรือว่าท่านคณบดี ที่เป็นต้นสังกัดของลูกศิษย์ ก็คงจะดีใจเป็นพิเศษ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ท่านคณบดีวิทยาลัยนานาชาติ คณบดีคณะเภสัชศาสตร์และก็คณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เพราะฉะนั้น ผมขอให้พวกเราทุกคนปรบมือให้กับ ลูกศิษย์ของเราและก็คณะที่เอ่ยนามมาด้วยครับ นะครับอยากถามความรู้สึกนะ เอาคนที่ คนที่ที่ทุ่มเทนะครับถึงแม้ไม่ไม่ได้เหรียญก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาได้ทุ่มเทนะครับฝึกแล้วก็ไปแข่งขันใช่ไหมนี้ได้เหรียญป่ะ ถ้าไม่ก็ได้มีความรู้สึกยังไงครับไปแข่งขันคราวนี้
ก็รู้สึกดีครับได้เข้าร่วมเอเชียนเกมแล้วก็เป็นครั้งที่สองแล้วแต่ว่า ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
แล้วก็ดีใจไหมครับที่เพื่อนได้เหรียญ
ก็ดีใจครับเป็นนิสิตคณะเดียวกันด้วยแล้วก็มอเดียวกันครับ
นี่คนจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพครับ
คนกรุงเทพแล้วอยู่ปีไหนครับขณะนี้
ปีปีสี่ครับ
ปีสี่แล้วแล้วปีหน้าจะไปไหน ไปซีเกมใหม่
ครับไปครับ
ไปไปอีกโอเคขอบคุณมากครับนั่งเถอะ แล้วคนนี้อ่ะ
ครับ
นั่งนั่งนั่งคนนี้ไปแข่งอะไรครับ
เบสบอลครับ
เบสบอลแข่งเป็นทีม
ครับ
แล้วเป็นทีมร่วมกับคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว เออแล้วเป็นไงบ้างครับไปอินชอนคราวนี้
ก็รู้สึกดี
รู้สึกดีหมายความว่าอาหารดี บรรยากาศดี
บรรยากาศคนเชียร์ครับผม
แล้วได้เที่ยวไหนบ้างเข้าไปโซลหรือเปล่า
ได้เข้าไปตอนวันที่แข่ง
อ๋อแล้วเอาเอาขอบคุณมากครับนี่สองงานแล้วอีกคนน่ะ เหลือทางโน้นสามคน ทองแดงนี่ทองแดงนะครับก็ดูนะฮะ ได้เหรียญทองแดงของแท้นะฮะ ของแท้แน่นอนหนักไหมเนี่ย
ก็มีน้ำหนักค่ะ
มีน้ำหนักนะครับแล้วก็เป็นไงครับกลับมาถึงประเทศไทย มีความรู้สึกยังไงที่สุวรรณภูมิ
ภูมิใจมากเลยค่ะที่หลายๆคนไปรับแล้วก็มีพี่ๆจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็มีคนตะโกนว่าเรือใบเรือใบ
เรือใบเรือใบใช่ไหมฮะแล้วก็ต่อจากนี้นะครับแล้วเราจะพัฒนายังไงต่อไปครับ
ก็ตอนนี้กำลังวางแผนจะไปโอลิมปิกให้ได้
อ๋อจะไปโอลิมปิกให้ได้นะครับโอลิมปิกเขาจะแข่งเมื่อไหร่ครับเนี่ย
สองพันสิบหกค่ะ
สองพันสิบหกสองก็ได้เรียนท่านคณบดีแล้วใช่ไหมครับว่าหนูจะเรียนด้วยเล่นด้วย
ค่ะ
ดีมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้สมปรารถนานะครับได้ไปโอลิมปิกนะครับก็เป็นเป็นสิ่งซึ่งบอกถึงความสามารถของเราเลยนะใช่ไหมครับ ถ้าได้ไปโอลิมปิกถึงจะไม่ได้เหรียญทองไม่ได้เหรียญเงินไม่ได้เหรียญทองแดงก็ไม่เป็นไร นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับตอนนี้ก็ถึงสองคนนี้นะครับโชว์เหรียญรอบๆเลยนะโชว์เหรียญรอบๆเลย ทุกคนเห็นนะครับเหรียญทอง คนนี้มาจาก วิทย์กีฬาคนนี้มาจากเภสัช นะครับแล้วแล้ว ได้ในกีฬาประเภทไหนครับ
ได้ในประเภท twenty-niner
เรือใบ twenty-niner
อ๋อเรือใบ twenty-niner ใช่ไหมครับชื่อประเภทเรือใบต้องลงสองคน ใช่ไหมครับแล้วก็ ลงแข่งในอ่าวไหนเนี่ย
ชื่อหวังซางบีช
อยู่ที่อินชอนแล้วเป็นไงครับมีความรู้สึกตอนที่ลงแข่งต้องแข่งสู้กับเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ
เป็นเป็นเท่าไหร่สิบยี่สิบ
มีอยู่
หกประเทศลงด้วยกันใช่ไหมครับสนุกไหมครับไปแข่งเนี่ย
ก็สนุกค่ะ
สนุกนะแล้วได้เพื่อนเพิ่มขึ้นไหม
ได้ได้เพิ่มค่ะก็หลายประเทศ
ได้เพื่อนหลายประเทศนะครับแล้วมีความรู้สึกไงพอเราชนะได้เหรียญทองปุ๊บ
ก็โล่งค่ะ
ลงอย่างเดียวเลยนะโอเคนะครับสองคนนี่ก็ เก่งมากที่ฟันฝ่าอุปสรรคนะครับไม่ใช่คนอื่นไม่เก่งนะแต่ว่าของเรามีคนอื่นเขาเก่งกว่าใช่ไหมอันนี้ไม่มีใครเขาเก่งกว่าเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็มหาวิทยาลัยก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับครูบาอาจารย์ที่มาวันนี้นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็มาเยอะแยะเลยนะ ขอให้มีความสุขความเจริญได้ไปถึงโอลิมปิกต่อไปนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีนะคะสัมภาษณ์นักกีฬาของเราได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะซึ่งคิดว่าทุกท่านณที่นี้คงมีความสุขและก็ตื่นเต้นกับได้รับข่าวดีในเช้านี้นะคะ